หอมนะ หอมอยู่ ครับกล้วยบวชชีนะ ของหวานเราอะไรลูกของหวานกล้วยบวชชี
มามานี่ลูกมานี่มาโอเค
ฝาดหวานใช่ไหม
ไม่เป็นชีแล้วค่ะตอนนี้น่ะ เป็นเอ่อขี้เถ้า
หวานอยู่
ไปซื้อน้ำกินแล้วกลับมานะครับอย่าเช็คชื่อนะ
มันหวานหรือมันฝาด
จานสีฟ้าฟ้า
ประจำพื้นที่ไว้ ประจำพื้นที่ไว้
กล้วยชา
ถุงพลาสติกถุงขยะอะไรเอาไปทิ้งขยะแล้วกลับคืนมานะครับ
เอาไหมจานสีฟ้าฟ้าน่ะ
โฟโต้จานอันนี้ของโฟโต้ไหม
ใช่ อันไหนสีฟ้าไม่ใช่
แหมผู้บ้านพักหลายคนมือนี่คือสิประหยัดคือสิประหยัดเขาแรงไปเนาะบ่เสียเงินซื้อเขาแรงเนาะ เริ่มแล้วนะคุณครูสุภาพรเริ่มมีอาการแล้ว
มันพอดี